ทีนี้ก็มาถึงตัวอนุกรมนะคะที่เป็นอนุกรมเฉพาะเนาะก็จะมี geometric series นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็น ar to the n minus one ใช่ไหมก็เทอมพวกนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะมี a เอาเอาของ sequence นะคะ sequence จะเป็นถ้า n เป็น หนึ่ง ก็จะเหลือแค่ a n เป็น สอง ก็จะเหลือ ar n เป็น สาม ก็จะ ar กำลัง สอง ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ ar กำลัง สาม ar กำลัง สี่ ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราบวกกันค่ะ มันจะเป็น summation ของ a r กำลัง n ลบหนึ่งเห็นไหมคะ ตัวนี้เราจะมีชื่อเรียกว่า geometric series ซึ่งตัว r เนี่ยจะหมายจะมีความอาจจะมีชื่อเรียกว่า ratio และเทอมแรกเลยเนี่ยจะเรียกว่า a ทีนี้เวลาเรามาบวกกันค่ะ มันจะกลายเป็นตัวนี้อ่าฮะ ทีเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์ว่า เอ๊ะ เวลาที่เราหา sum ของตัวนี้มันได้เท่าไหร่ ตัว เอส เอ็น เนี่ยค่ะ ตัว series เนี่ย สุดท้ายก็จะจัดฟอร์มได้เป็นตัวนี้ ก็จะเป็น a คูณหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วน หนึ่งลบ r ทีเนี้ยตัว r เนี่ยจะเป็น factor สำคัญเลย ตัว ratio r เนี่ย ถ้า absolute r น้อยกว่า หนึ่ง ดูนะคะ limit r กำลัง n เนี่ย เพราะว่าน้อยกว่า หนึ่งจำได้ไหม limit r กำลัง n เมื่อ n เข้าสู่ infinity ก็จะเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้น limit ของ เอส เอ็น ค่ะ ก็จะเหลือตัวนี้เป็น ศูนย์ ไปแล้วใช่ไหม เมื่อเรา take limit n เข้าสู่ infinity เนี่ย แสดงว่าค่า sum จะเท่ากับ a ส่วนหนึ่งลบ r ก็คือมีแค่ a ส่วนหนึ่งลบ r แต่ถ้า r ของเรามากกว่า หนึ่ง โอ้โห ตัว r กำลัง n ก็ใหญ่มากละเข้าสู่ infinity เพราะฉะนั้น limit sn ก็จะเข้าสู่ infinity ไปด้วย โอเคนะคะ โอเค มาดูตรงนี้ ทีนี้เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าถ้าเราเจอ geometric series คือ summation ar กำลัง n ลบหนึ่งเนี่ย ถ้า absolute r น้อยกว่า หนึ่ง เราบอกเลยว่าซีรีส์นี้ converges และ sum เท่ากับ a ส่วนหนึ่งลบ r แต่ถ้า absolute r มากกว่า หนึ่ง โดยที่ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ นะ ซีรีส์ยังไงก็ diverges to infinity ดูตัวอย่างค่ะ ถ้าสมมติเรามี summation ตัวนี้ เวลาเราเห็นนี้ปุ๊บ เรารู้ละ เอ๊ะ มันอยู่ในรูปอะไรนะ ar กำลัง n ลบหนึ่งซึ่ง a เป็น หนึ่ง r เป็น หนึ่ง ส่วน สอง เพราะฉะนั้นเราก็หา sum ได้ค่ะ r ของเราเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง ใช่ไหมถ้า sum ก็จะเท่ากับ a ส่วนหนึ่งลบ r เรารู้ r เนี่ยคือ หนึ่ง ส่วน สอง ก็คำนวณออกมาได้สองนะเราก็รู้ค่า sum นะคะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะคะ ว่าถ้า c ของเราเนี่ยไม่เท่ากับ ศูนย์ ละเป็นค่าคงที่ใช่ไหม แล้ว summation ซี เอส เอ็น เนี่ย converges ก็ต่อเมื่อนะ summation เอส เอ็น ต้อง converges นะคะอ่าก็คือมีค่าคงที่มาคูณ แล้วตัวนี้ converge ก็ต่อเมื่อตัวของซีรีส์เองเนี่ย converge อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติค่ะว่า summation เนี่ยสามารถกระจายเข้าไปในฟังก์ชันได้นะ แล้วก็ความ converge เนี่ยมันถ่ายทอด เช่น เรามี สอง ซีรีส์ summation sn กับ summation tn เรารู้ว่าทั้งสองเนี่ย converge เวลาที่เรามารวมกันค่ะ มันก็ยัง converge อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นผลต่างเนาะ ก็มี สอง ซีรีส์เหมือนกัน summation sn กับ tn รู้ว่าทั้ง สอง ตัว converge เวลามาลบกันค่ะ มันก็ยัง converge อยู่นะคะ แล้วก็ทฤษฎีนี้ถ้า summation sn converges แล้ว limit sn n เข้าสู่ infinity เนี่ย จะต้องเท่ากับ ศูนย์ แน่นอน อ่า ตัวนี้เป็นตัวบอก ส่วน divergence theorem นะคะ บอกว่าถ้า limit ของ sn n เข้าสู่ infinity หาค่าไม่ได้ หรือ limit ของ sn n เข้าสู่ infinity ไม่เท่ากับ ศูนย์ ดูให้ดีนะคะ ตัวนี้เป็น sn เป็น sequence นะคะ ถ้า summation นี้ถึงจะเป็น series โอเค ถ้า limit ของ sequence เนี้ยไม่เท่ากับ ศูนย์ แล้ว summation หรือ series เนี่ยของ sn เนี่ยก็จะ diverge นะคะ เช่นตัวอย่างนี้ให้มาปุ๊บ เรามาหา sn ก่อน ตัวลำดับอนันต์เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง โอเค หนึ่งส่วนสาม สองส่วนห้า สามส่วนเจ็ด ข้างบนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม เป็น n อยู่ละ แต่ข้างล่างมันกระโดด มันเป็น สอง n บวกหนึ่ง เราหาลิมิตก่อนเลย พอหาลิมิตได้ หนึ่งส่วนสอง อ้าว ไม่ได้เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น divergence theorem บอกเลย ถ้าลิมิตไม่เท่ากับ ศูนย์ ซีรีส์เป็นไงคะ diverge แน่นอน อ่า แบบนี้อาจารย์ก็มี example มาให้ อันนี้ก็เป็น example ของ อ่า geometric series นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น example ที่โชว์นะคะว่า อ่า sum ตัวนี้นะคะ examine ว่า series เนี้ย converge หรือเปล่า โอเค ซึ่งในที่เนี้ยเราหารูปแบบของ sequence มาได้ แล้วเราก็ใช้ partial fraction มาจัดรูปใช่ไหมคะ แล้วก็พอเรามารวมกัน มันก็จะมีเทอมที่ตัดสุดท้ายเหลือแค่นี้ พอเรา take limit n เข้าสู่ infinity นะคะอ่าเราก็หาผลรวมออกมาปรากฏเป็น หนึ่งอ่าเราก็ตอบได้ว่า ซีรีส์นี้ converge นะ แล้ว sum ของมันอะเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ก็มีตัวอย่างมาเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้ก็ฝากไปดูค่ะ